สวัสดีค่ะ คนดวงดีทุกท่าน วันนี้เปิดดวงคนดวงดีนะคะ คุณจะเป็นหนึ่งในคนดวงดีประจำวันนี้หรือเปล่า ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเพจอาจารย์หน่องนะคะ แล้วก็ขอสวัสดีทุกท่านที่อยู่ใน YouTube ช่องอาจารย์หน่องทีวีนะคะ เมื่อวานเพียงเมื่อวานนี้อาจารย์ต้องขอโทษด้วยนะคะ เนื่องจากว่าหลายๆอย่างเนาะ ทั้งไหว้พระทั้งสวดมนต์ทั้งอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะ แล้วมันก็เย็น พอเย็นเสร็จแล้วตอนนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์เลยต้องขออภัยด้วย วันนี้เรามาเจอกันนะ สายนิดนึงต้องขออภัย ขออภัยเยอะ <laughs> นะคะ ใครรออยู่อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย เดี๋ยวอาจารย์ขอฝาก ไอ ดี ไว้ก่อน ไอ ดี ไลน์ นะคะ ถ้าอยากจะเช็คดวงหรือดูดวงนะคะ ทักเข้ามาใน ไอ ดี นี้นะคะ อืม ตามนี้นะคะ ตึ๊บ อ่า ปักหมุดไว้ โอเค เดี๋ยวอาจารย์ขอไปแชร์ในกลุ่มนะคะ แล้วก็แชร์เข้าเฟซนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ขอเวลาตรงนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ อืม มาละ โอเค นะคะ เดี๋ยวแชร์ไปที่ สตอรี่ อืม นะคะ แล้วก็แชร์เข้าไปในกลุ่ม เรารักเลขนะคะ โอเค แล้วก็จะคัดลอกลิงก์ อาจารย์จะใช้วิธีการคัดลอกลิงก์นะคะ คัดลอกลิงก์ไปวางไว้ใน Facebook <coughs> นะ Facebook อาจารย์หน่อง ใครที่เป็นเพื่อนกับใน Facebook อาจารย์หน่องนะคะ ก็จะเห็นการไลฟ์ในวันนี้ด้วยนะคะ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ อ่า โอเค อ่ะ ไปแล้วเรียบร้อย อืม <coughs> นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาลิงก์นี้นะคะ ไปวางไว้ใน วี ไอ พี เลขเด่นแม่มดหน่องนะคะ อืม นะคะ โอเค อืม ขอบคุณค่ะ อาจารย์ศรี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> นะคะ วันนี้มาปากเข้ม <laughs> อาจารย์เดี๋ยวขอวางลิงก์ก่อนนะคะ สักครู่นะคะ มา อืม นะคะ จุบ อืม อืมฮึอืมอืม เดี๋ยวอาจารย์ขอแชร์ไปที่กลุ่มของครอบครัวก่อนนะคะ สักครู่นะคะ อ่า นะคะ อือฮึ อืม โอเค ขอบคุณมากค่ะ ที่รอกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ มาค่ะ อือฮึ ไปไหนแล้วล่ะ อืม มาค่ะ เริ่มกันเลยเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีกันทุกคนเลยนะคะ ทักทายกันนะคะ ทักทายกัน เมื่อวานนี้ขออภัยนะคะ ที่ไม่ได้เข้ามานะคะ เลขเด่นเย็นเมื่อวานนี้ปัง <laughs> ปังทั้งสามช่วงเวลาเลยนะจ๊ะ วันนี้จะปังเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ อย่าลืมนะคะ แชร์เก็บไว้ดู ตัวเลขพร้อมกับสื่อสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะ ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ทุกท่านที่เข้ามานะคะทุกท่านที่เข้ามาวันนี้นะคะ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สีมงคลวันนี้นะคะ จะมีสีชมพู สีเขียว และสีส้มนะคะ เป็นสีมงคลประจำวันนี้ ส่วนไพ่เสี่ยงทายประจำวันนี้นะคะ ได้ไพ่หมายเลข สิบเอ็ด นะคะ คือไพ่จัสติก กับไพ่หมายเลข เก้า คือไพ่ฤาษีนะคะ หรือไพ่เฮอร์มิตนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ถ้าจะเสริมดวงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเกิดวันอะไรก็ตามนะคะ ให้ทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชราบ้านพักบางแคนะคะ เลขสลิปสี่ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณด้วยนะคะ สำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ประจำวันนี้คือ หนึ่งเก้าสี่ เจ็ดหกสอง นะคะ หนึ่งเก้าสี่ เจ็ดหกสอง เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ประจำวันนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ ดาวหนึ่งคือดาวอาทิตย์กำลังหกนะคะ วันนี้คนวันอาทิตย์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ไพ่ The World นะคะ กับไพ่หมายเลขสองค่ะ คือไพ่ราชินีพระจันทร์ ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันอาทิตย์มาจากผู้หญิงผมยาวและคนท้องนะคะ และคนท้องนะคะ หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่ก็อายุของคุณละเป็นสื่อ เสริมดวงนะคะ ถ้าจะเสริมดวงของคนวันอาทิตย์ก็คือทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็ก เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้ด้วยค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ สองหนึ่งห้าศูนย์เจ็ด สองหนึ่งห้าศูนย์เจ็ด เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอาทิตย์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะพี่จุธารัตน์ขอบคุณมากค่ะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันจันทร์นะคะ ดาวสองคือดาวจันทร์กำลังสิบห้านะคะ วันนี้คนวันจันทร์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขศูนย์นะคะ ก็คือไพ่เดอะฟูกับไพ่หมายเลขสามนะคะ คือไพ่แม่หรือไพ่ จักรพรรดินีไพ่ The Empress นะคะดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันจันทร์มาจากอายุแม่อายุปัจจุบันถ้าแม่ยังอยู่และอายุสุดท้ายถ้าแม่ไม่อยู่แล้วพร้อมกับกุมารหรือตาไข่ถ้ามีธูปตาไข่จุดเลยค่ะอาจจะเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้หรือถ้าจะเสริมดวงให้ทำบุญกับมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็กวัดพระบาทน้ำพุเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อให้กับคุณในวันนี้ด้วยค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันจันทร์คือ ศูนย์ สาม หก สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม หก สอง หนึ่ง เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันจันทร์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะอืมนะคะเอาละ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะอ่าถ้าอยากจะดูดวงหรือเช็คดูแบบละเอียดทักเข้ามาในไลน์นะคะค่าครูสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทอาจารย์ดูให้ละเอียดเลยนะจ๊ะอ่า ถ้าถามว่าดวงเป็นยังไงนะคะถ้าดวงเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะมันตอบได้แค่คำถามเดียวนะคะดูไม่ละเอียดนะคะช่วยมาดูแบบละเอียดดีกว่านะจ๊ะอ่ะท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ กำลังแปดนะคะสำหรับคนวันอังคารวันนี้ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขยี่สิบไพ่ Judgment กับไพ่หมายเลขห้านะไพ่พระหรือ Hierophant ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันอังคารนะคะมาจากเลขที่บัตรคิวนะคะวันนี้นะหรือถ้าช่วงที่ผ่านมาไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอหรือรอรับยาหรือถ้าไปธนาคารมาเลขที่บัตรคิวธนาคารนะเป็นสื่อให้กับคนวันอังคารเสริมดวงวันนี้ทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญลงศพหรือร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัดเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อให้กับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอังคาร สองศูนย์ห้าหนึ่งเก้า สองศูนย์ห้าหนึ่งเก้า เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันอังคารในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะพุธกลางวัน นะดาวสี่คือดาวพุธกลางวันกำลังสิบเจ็ดวันนี้คนพุธกลางวันได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขสิบสี่นะคะไพ่ Temperance กับไพ่หมายเลขสิบแปดนะคะไพ่ The Moon หรือไพ่แห่งความฝันดังนั้นวันนี้สื่อของคนพุธกลางวันมาจากสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำและความฝันเมื่อคืนฝันอะไรหรือเปล่าตีเลขจากความฝันนะคะถ้าจะเสริมดวงหากเราฝันถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะอย่าลืมทำบุญอุทิศบุญให้กับเขานะคะเลขสลิปเงินโอนทำบุญก็เป็นสื่อพร้อมกับสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณค่ะนะคะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันพุธกลางวันคือ หนึ่งสี่แปดห้าเก้า หนึ่งสี่แปดห้าเก้า เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางวันในวันนี้ขอให้โชคดีค่ะนะคะหรือถ้าใครไม่มีเวลาแชร์เก็บไว้ดูนะจ๊ะดูย้อนหลังได้ค่ะต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนพุธกลางคืนนะคะดาวแปดคือดาวพุธกำลังสิบสองนะคะหรือดาวราหูนั่นเองวันนี้คนพุธกลางคืนได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขเจ็ดนะคะคือไพ่ Chariot กับไพ่หมายเลขสิบสามก็คือไพ่ Death ดังนั้นวันนี้สื่อของคนพุธกลางคืนคือ ทะเบียนรถที่นั่งวันนี้นะทะเบียนรถที่นั่งวันนี้นะเป็นสื่อนะไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวรถรับจ้างรถประจำทางรถเมล์หรือตั๋วรถเมล์ก็เป็นสื่อค่ะหรือถ้ามีใครเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตช่วงนี้อายุของเขาเป็นสื่อให้กับคุณด้วยสำหรับการเสริมดวงทำบุญลงศพทำบุญกับมูลนิธิคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตหรือร่วมกตัญญูหรือปอเต็กตึงนั่นแหละเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อให้กับคนพุธกลางคืนด้วยค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่คือเจ็ดหนึ่งสามศูนย์แปด เจ็ดหนึ่งสามศูนย์แปดเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนพุธกลางคืนในวันนี้ขอให้โชคดีค่ะต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะ นะดาวห้าคือดาวพฤหัสนะคะกำลังสิบเก้าวันนี้คนวันพฤหัสได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขแปดนะคะคือไพ่สเตรนกับไพ่หมายเลขหนึ่งค่ะคือไพ่เอ่อเมจิกเชียนดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันพฤหัสมาจากสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำกับสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนหรือเลขบัตรประจำตัวพนักงานถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะถ้าจะเสริมดวงนะคะให้ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวไถ่ชีวิตโคกระบือหรือปล่อยปลาหน้าเขียงเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็เป็นสื่อให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันพฤหัสคือแปดหนึ่งสี่เจ็ดเก้า แปดหนึ่งสี่เจ็ดเก้าเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันพฤหัสในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะวันศุกร์มาค่ะนะคะ ดาวหกคือดาวศุกร์กำลังยี่สิบเอ็ดวันนี้คนวันศุกร์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขสิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดนะคะกับไพ่ สตาร์กับไพ่หมายเลขสิบสองนะคะไพ่แฮงแมนดังนั้นวันนี้คนวันศุกร์ระวังของมีค่าตกแตกสูญหายให้ระวังไว้ด้วยนะจ๊ะนะสื่อของคนวันศุกร์ในวันนี้มาจากสี่ตัวอ่ะมาจากเลขที่บ้านขอโทษทีค่ะเลขที่บ้านที่คุณนอนเมื่อคืนนี้เลขที่ร้านค้าที่คุณกำลังค้าขายเลขที่ออฟฟิศหรือสำนักงานที่คุณกำลังทำงานอยู่เป็นสื่อให้กับคนวันศุกร์ในวันนี้ค่ะถ้าจะเสริมดวงให้เสริมดวงทำบุญเกี่ยวกับน้ำนะคะถวายค่าน้ำค่าไฟวัดก็ได้ร่วมสร้างห้องน้ำ สร้างที่เก็บ สร้างที่เก็บน้ำก็ได้เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญเป็นสื่อให้กับคนวันศุกร์ค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่คือหนึ่งเจ็ดสองแปดสี่ หนึ่งเจ็ดสองแปดสี่เป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันศุกร์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะต่อไปค่ะท่านที่เกิดในวันเสาร์อ่า ดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์คือดาวเจ็ดกำลังสิบนะคะวันนี้คนวันเสาร์ได้ไพ่เสี่ยงทายหมายเลขสี่นะคะไพ่จักรพรรดิหรือไพ่พ่อนะคะกับไพ่หมายเลขสิบค่ะเบอร์ไพ่กองล้อหรือ Wheel of Fortune ดังนั้นวันนี้สื่อของคนวันเสาร์มาจากอายุพ่ออายุปัจจุบันถ้าพ่อยังอยู่อายุสุดท้ายถ้าพ่อเสียแล้วนะคะพร้อมกับเลขที่บ้านนะคะที่คุณนอนเมื่อคืนนี้นะคะหรือทะเบียนรถด้วยก็ได้ที่นั่งวันนี้เป็นสื่อให้กับคนวันเสาร์นะคะถ้าจะเสริมดวงให้เสริมดวงเกี่ยวกับสร้างถนนหนทางนะสร้างถนนหนทางนะคะอย่างเช่นสร้างทางเข้าวัดนะคะเนี่ยประมาณนั้นนะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็เป็นสื่อให้กับคนวันเสาร์ค่ะสำหรับเลขเด่นหน้าไพ่คือ สี่หนึ่งศูนย์ห้าเก้า สี่หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเป็นเลขเด่นหน้าไพ่ของคนวันเสาร์ในวันนี้ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปค่ะเลขเด่นเย็นนี้นะคะเลขเด่นเย็นนี้นะคะมีสองชุดนะวันนี้เป็นวันศุกร์นะเออนะคะชุดที่สองนี่จะปังเหมือนวันพุธหรือเปล่าลองดูนะคะเพราะพุธที่พุธที่ผ่านมานะคะรู้สึกปังเนาะ <laughs> นะใครตามอาจารย์ก็ก็คงจะมีความสุขกันนะคะอ่ะเลขเด่นเย็นนี้ชุดที่หนึ่งนะคะจดนะคะชุดที่หนึ่งนะคะใช้ประมาณห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งแล้วก็หนึ่งทุ่มครึ่งนะคะอ่ะ หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าหนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าเป็นเลขเด่นหน้าเป็นเลขเด่นเย็นนี้ชุดที่หนึ่งนะสำหรับชุดที่สองชุดที่สองก็ใช้ประมาณสองทุ่มสองทุ่มครึ่งนะคะมีเลขดังนี้นะคะสองหกหนึ่งห้าเก้าเจ็ดสาม สองหกหนึ่งห้าเก้าเจ็ดสามเป็นเลขเด่นเย็นนี้ชุดที่สองนะจ๊ะขอให้โชคดีกันทุกคนนะใครมีคำถามอะไรรีบถามนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์จะรีบรีบไป <laughs> นะคะเดี๋ยวไปทำกับข้าวให้แม่ยังไม่ได้ทำกับข้าวเลยนะคะ คุณอ้อมวันนี้มี มีโชค ทางบ่ายไหมนะตอบคุณอ้อมค่ะทางบ่ายนะคะเอ่อให้คุณทำบุญกับคนพิการก็ได้หรือถ้ามีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์มาสองตัวท้ายสามตัวท้ายให้ติดไว้นะคะไม่ค่อยเด่นจ้ะนะต่อไปค่ะคุณนุชโชควันนี้ เลขจากเด็กเล็กๆกับเลขสลิปเงินทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัดนะจ๊ะ เอ่อเอาสั้นๆนะจ๊ะอย่ายาวนะจ๊ะคุณเต้าหู้วันนี้ค้าขายดีไหม เช้าเช้าลูกค้าจะเงียบหน่อยนะแต่ช่วงบ่ายๆดีๆไหว้เจ้าที่หน่อยนะขอพรเจ้าที่นะคะโอเคคุณนงนุชโชคลาว สี่ตัวท้ายเดี๋ยวก่อนขอโทษค่ะของคุณนุชนะคะ สองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์นะให้ติดไว้นะคะอืม อวยพรวันเกิดให้หนูหน่อยใครเอ่ยเดี๋ยวดูก่อนตุ๊บตุ๊บตุ๊บใครเอ่ยใครเกิดวันนี้จ๊ะ อาจารย์คะอวยพรวันเกิดให้หน่อยค่ะคุณกิตพรอ๋อนะคะ ใครที่เกิดในวันนี้นะใครที่เกิดในวันนี้นะคะทุกทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์อาจารย์นะคะหรือเกิดในทุกๆวันอ่ะเอาเฉพาะวันนี้ก็ได้นะคะของคุณกิตพรนะคะ เราขออวยพรให้นะคะขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานจะค้าจะขายก็ขอให้ค้าขายดีมีกำไรจากนี้ต่อไปนะคะยาวๆไปถึงปีหน้าเลยนะคะขอให้เจอแต่คนดีๆสิ่งดีๆมีแต่คนอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะแล้วก็นะคะเฮงเฮงปังปังทุกๆวันนะคะอืมอวยพรได้แล้วนะคะคุณกิตพรนะคะแล้วก็ทุกๆท่านที่เกิดในวันนี้นะจ๊ะ โอเคต่อไปค่ะคุณอ้อมวันนี้ลูกค้าจะได้ไหมวันนี้จะได้ลูกค้าไหมเหรอช่วงเช้าๆจะเงียบหน่อยจะช่วงบ่ายๆนะมีลูกค้านะจ๊ะคุณอ้อม นะคะอ่ะใครอีก นะคะคุณไก่หนูมีโชคไหมอ่าของคุณไก่นะคะเลขจากความฝันกับเลขที่บ้านที่นอนเมื่อคืนนี้นะคะ โอเคคุณใบไผ่จะมีคนมาเช่าห้องไหมมีคนมาดูจ้ะนะคะ มีคนเข้ามาดูนะคะวันสองวันนี้มีคนเข้ามาดูจ้ะคุณมาม่านะคะสื่อเย็นนี้เลขจากคนท้องนะจ๊ะอืมเงินโชคลาภปีนี้เป็นยังไงบ้างคุณอ้อม ถ้าเบิดถ้าแบบนี้นะดูละเอียดกับอาจารย์ดีกว่านะอย่ามาถามคำถามเดียวนะคะเพราะมันตอบไม่ละเอียดนะจ๊ะเออคุณมาม่าอาจารย์ตอบแล้วนะคะ โอเคคุณดาวหวานวันนี้มีโชคไหมขอเลขอ่ะคุณดาวหวานเลขที่บ้านที่นอนเมื่อคืนนี้กับทะเบียนรถที่เข้าซ่อมเลขหน้าไพ่หนึ่งเจ็ดหกสามนะคะ โอเค มา ครบแล้วเนาะ <laughs> บอกไปแล้วนะคุณดาวหวานนะ อืม ถ้าถามเรื่องการเงินค่ะเนี่ยอาจารย์จะไม่ตอบให้นะถ้ารอเงินอยู่กู้เงินไว้นะจะได้ไหมเนี่ยอันนี้ตอบนะคะถ้าถามว่าการเงินค่ะเนี่ยไม่เอาไม่ตอบนะคะ นะคะเพราะว่าคำถามนี่มันเป็นคำถามแบบมันกว้างไปอ่ะเอาแบบถ้าหนึ่งคำถามเนี่ยเอาแบบสั้นๆแล้วได้ใจความนะคุณเพนนะคะวันนี้จะมีงานเข้าไหมอ่ะอย่างเงี้ยนะถามว่ามีเข้ามาจ้ะนะ เออ ถ้าชื่อเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกอ่านไม่ได้อาจารย์ก็ข้ามเหมือนกันนะดังนั้นเราบอกว่าให้มีชื่อไทยมาด้วยทุนุบาลขอโชคลาว อายุพ่อกับเลขที่บ้านจ้ะคุณณภัทรขอเลขลาววันนี้ค่ะอ่าคุณณภัทรนะคะ คุณณภัทรจะมีโชคกับเด็กเล็กๆนะคะแล้วก็อายุคนรักเลขหน้าไพ่หนึ่งเก้าหกสอง อืม นะคะ โอเคคุณแก้วขอเลขค่ะขอเลขนำโชคของคุณของคุณอายุแม่กับเลขกับอายุแม่นะคะเลขหน้าไพ่สามสองศูนย์เก้านะคะ โอเคคุณตรีวันนี้มีโชคไหมไม่เด่นค่ะติดเลขที่บ้านไว้นะจ๊ะคุณนกวันนี้มีโชคไหมสองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์นะคะหรือถ้ามีใครเจ็บป่วย อายุของคนเจ็บคนป่วยด้วยนะจ๊ะคุณพิมพิชยานะคะวันนี้มีโชคไหมเลขธูปตาไข่กับเลขสลิปเงินทำบุญ ค่าน้ำค่าไฟวัดนะจ๊ะอืม เอ่อสวัสดีค่ะพี่การเชียงดาวขอบคุณค่ะเข้ามาอ่าทักทายกันนะคะคุณบังออนนะคะฝันเห็นเครื่องบิน <laughs> ฝันเห็นเครื่องบินมีโชคไหมเนี่ย โอเคค่ะลองดูแล้วกันนะคะเข้าไปดูใน Google นะคะของ เอ็ม ไทยนะฝันเห็นเครื่องบินนะคะเขาจะมีบอกเลยนะคะมีโชคหรือไม่มีโชคนะคะมีเลขอะไรบ้างนะจ๊ะ โอเคคุณต้อยนะคะมีโชคลาพัฒนาไหมคะเลขจากคนท้องกับสีตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะจ๊ะ คุณวัยมีโชคลาวไหมเลขจากความฝันกับทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือเกิดอุบัติเหตุให้ติดเอาไว้นะจ๊ะคุณบุญญารัตน์นะคะวันนี้มีงานเข้าไหมมีเข้ามาจ้ะโอเค นะคะ และคำถามที่ถามว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะจะเป็นจะเป็นจะเป็นอาจารย์คนเดียวที่จะไม่ตอบให้นะคะถ้าคุณอยากรู้อะไรกับไพ่ถามไพ่มานะจ๊ะ อาจารย์ท่านอื่นอาจจะตอบให้แต่อาจารย์หน่องไม่ตอบให้นะคะเพราะว่ามันเป็นคำถามที่กว้างเกินไปนะคะอืมถ้าหนึ่งคำถามเนี่ยเอาสั้นๆเอาสั้นๆนะคะ เออ นะคะ add ไลน์ทำยังไงคะอ๋อ add ไลน์ทำยังไงเหรอ เข้าไปในไลน์ นะเข้าไปในไลน์นะคะแล้วก็ไปที่ ซ้ายสุดซ้ายสุดนะกดเข้าไปนะคะเขาเรียกเป็นห้องใช่ไหมเขาเรียกอะไรเดี๋ยวกันอ่าเดี๋ยวอาจารย์บอกให้นะคะ add ไลน์ นะคะ ตึ๊บ คุณเข้าไปที่หน้าไลน์นะคะวิธีการ add ไลน์นะคะ คุณเข้าไปที่หน้าไลน์นะคะคุณกดเข้าไปที่หน้าหลักหน้าหลักตึ๊บนี่หน้าหลักนะคะแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วดูข้างบนสุดเลยจะเห็นตัวบวกนะคะ กดที่ตัวคนแล้วเป็นตัวบวกอ่านะคะแล้วก็ค้นหา ใช้คำว่าค้นหานะจ๊ะตัวแว่นแว่นขยาย ก็จะขึ้นมานะคะก็ใส่ ไอ ดี ไลน์ของอาจารย์ตรงนี้ไปนะจ๊ะนั่นแหละแล้วก็กดหาก็จะเจอนะคะนี่แหละ นะคะ อืมนี่แหละก็คือ add ไลน์ <laughs> คุณดาวมีโชคไหมวันนี้ตอบคุณดาวค่ะสี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณนะให้ติดไว้จ้านะคะ อืม เออ คุณอ้อมถามว่าการเงินปีนี้จะดีขึ้นไหม อู้สบายมากค่ะดีขึ้นค่ะนะตำแหน่งการเงินได้ไพ่เดอะซันพอดีเลยนะคะดีขึ้นจ้ะแต่ต้องรู้จักการใช้เงินรู้จักการเก็บเงินด้วยนะเออคุณภัยนะคะวันนี้มีโชคไหมคุณภัยเลขจากคนพิการนะคะหรือทำบุญกับคนตาบอดเลขสลิปสี่ตัวท้ายคุณอุวันนี้มีโชคไหมคุณอุอายุแม่นะให้ติดไว้เลยมีโชคค่ะ คุณไพรมณีนะคะคุณไพรมณีตอบแล้วนะจ๊ะอาจารย์จำได้อยู่คุณเล็กวันนี้มีโชคลาวไหมคุณเล็กเลขที่บ้านนะปังมากเลยนะคะเลขที่บ้านเลขที่บ้านที่นอนเมื่อคืนนี้นะจ๊ะคุณเต้าหู้วันนี้มีโชคลาวไหมเขาบอกให้คุณทำบุญลงศพนะเลขสลิปสี่ตัวท้ายนะจ๊ะ คุณแมวหนึ่งมีโชคไหมคุณแมวหนึ่งเลขจากความฝันจ้ะหรือถ้าไม่ฝันก็เอ่อเลขจากให้คุณทำบุญ ลงศพเลขสลิปสี่ตัวท้ายนะจ๊ะอืม โอเคคุณเอ๋วันนี้มีโชคลาวไหมคุณเอ๋อายุพ่อกับทะเบียนรถที่นั่งวันนี้ให้ติดไว้นะจ๊ะคุณแคทวันนี้มีโชคลาวไหมเขาบอกว่าเลขที่บ้าน เลขที่ร้านค้าเลขที่ที่ทำงานที่คุณทำงานอยู่ให้ติดไว้เนี่ยนะคะมีโชคค่ะ คุณเม็ดทรายวันนี้มีโชคไหมคุณเม็ดทรายเลขจากคนท้องก็ได้นะคะหรือเลขทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือเกิดอุบัติเหตุก็ได้นะจ๊ะคุณเม็ดทรายให้ติดไว้นะจ๊ะมีโชคค่ะอืมคุณเอ๋ตอบแล้วคุณภัยตอบแล้ว <laughs> โอเคจ้าวันนี้เดี๋ยวอาจารย์ไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รอวันนี้ขอให้ปังขอให้กับทุกๆคนเลยกับสื่อนำโชคเอ่อสื่อประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันในประจำวันเกิดนะคะแล้วก็เลขเด่นอย่างนี้ทั้งสองชุดนะขอให้ปังๆกันทุกคนเลยวันนี้เดี๋ยวอาจารย์ไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าใครอยากจะได้แบบตรงๆเลยนะคะวันนี้มีโชคไหมอะไรคือสื่อนำโชคเลขนำโชคเลขประจำตัวของคุณเนี่ยเข้ามาทักนะเข้ามาทักนะค่าครูสามสิบเก้าบาทเท่านั้นนะคะเอาละวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะสวัสดีค่ะ